สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตนะคะ การจัดส่งต้นไม้แบบแบบอ่ารถสิบล้อนะคะแบบรถสิบล้ออ่าจะส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะอ่าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สั่งซื้อต้นไม้ของร้านเกษตรยุคใหม่ เราก็มีบริการจัดส่งหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะจะส่งแบบรถสิบล้อนะคะสิบล้อพ่วงหกล้อ หรือว่าจะเป็นรถกระบะรั้วของทางร้านนะคะ รถกระบะรั้วของเราก็จะส่งอยู่ทุกวันเลยนะคะ อย่างวันนี้เราก็จะออกออกอ่าต้นไม้ไปหลายพื้นที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานนะคะ หรือว่าภาคใต้นะคะ ก็จะส่งทั่วไทยเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะจะ พันไม้หลายชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ทุเรียน หรือว่าส้มโอทับทิมสยาม หรือว่าจะเป็นพันไม้ต่างๆ สอบถามก็มาได้เลยนะคะ เรามีพันไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะวันนี้ก็จะส่งแบบรถสิบล้อนะคะรถรถสิบล้อแล้วก็รถหกล้อด้วยนะคะ รถหกล้อสิบล้อหกล้อออกไปแล้วหนึ่งคันนะคะตะกี้กระบะรั้วออกไปแล้วสองคัน ตอนนี้ก็ยังเหลือสิบล้ออีกหนึ่งคันนะคะสิบล้ออีกหนึ่งคัน เดี๋ยวจะออกไปประมาณค่ำๆนะคะ ประมาณสองทุ่มนะคะคันนี้อ่าลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อต้นไม้ก็สามารถอ่าเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ เข้ามา ดูคลิปแล้วชอบต้นไม้ไซส์ไหนชุดไหนนะคะ ก็สอบถามน้องแอดมินได้เลย สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าดูต้นไม้แล้วชอบนะคะ ก็เข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ น้องแอดมินเขาก็จะรับออเดอร์อยู่นะคะ ลูกค้าที่ต้องการให้ทางร้านของเราไปส่งแบบเยอะๆหกล้อสิบล้อกระบะรั้วนะคะ ก็สามารถสอบถามได้หรือว่าโทรมาหาดาวได้เลยนะคะ เบอร์โทรก็จะขึ้นหน้าจออยู่ทุกคลิปเลยนะคะ หรือลูกค้าที่ต้องการมารับต้นพันธุ์เองหน้าร้านก็ มาได้ทุกวันตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์ร้านปิดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ ร้านอยู่ ร้านเกษตรยุคใหม่อยู่ตำบลเขาวงอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ติดกับตลาดบ้านตาขุนเลยนะคะ ออยู่ใกล้กับอำเภอบ้านตาขุนเลย ลูกค้าขับรถมาถึงอำเภอก่อนถึงถ้ามาจากฝั่ง สุราษฎร์ตะกั่วป่าภูเก็ตกระบี่พังงาตรังเนี่ยลูกค้าขับมาก่อนถึงอำเภอหนึ่งกิโลนะคะ อยู่ฝั่งเดียวกับอำเภอเลย ถ้าขับมาจากฝั่งตัวเมืองสุราษฎร์ร้านก็จะอยู่ ถึงอำเภอ เลยอำเภอมาเลยอำเภอบ้านตาขุนมาประมาณ หนึ่งร้อยเมตรนะคะ อยู่ติดกับตลาดเลยนะคะกับตลาดห่างกันแค่นิดเดียวเองนะคะ ห่างกันประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ อยู่ติดเขตเทศบาลเลยอยู่ตรงข้ามป่าไม้อำเภอบ้านตาขุนร้านอยู่ตรงนี้นะคะ ร้านอยู่ตรงนี้เลยนี่ให้ดูป้ายหน้าร้านนะคะนี่เป็นป้ายหน้าร้านเลยนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่ อันนี้เป็นร้านอยู่ติดถนนเส้นหลักเลยนะคะ ลูกค้าสามารถมาคัดต้นไม้หน้าร้านได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์ร้านเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงหกโมงเย็นเลยนะคะ อ่าสำหรับลูกค้าที่ต้องการน่าจะส่งก็สามารถเข้ามาทางไลน์ได้นะคะอ่าดูต้นไม้แล้วชอบก็เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ ว่าต้องการไซส์ไหนอะไรยังไงนะคะอ่าหรือถ้าลูกค้าท่านไหนที่ต้องการให้เราจะส่งมีบริการจะส่ง อ่าแพ็คลงกล่องเคอรี่ส่งกล่องไปรษณีย์นะคะ อยู่ที่จำนวนต้นนะคะ วันนี้ก็จะส่งอ่ารถสิบล้อเมื่อวานก็ขึ้นสิบล้อไปสามคันนะคะอ่าหกล้อหนึ่งคันเมื่อวานกระบะเราหยุดนะคะ เพราะว่าคนคนขับรถเพิ่งกลับมาถึงก็จะได้พักผ่อนเมื่อคืนหนึ่งคืนวันนี้ขึ้นไปแล้วนะคะ ขึ้นไปแล้วอ่าก็จะมีลูกค้าที่ขึ้นไปภาคเหนือนะคะ วันนี้ภาคอีสานภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยวันนี้ต้องอ่า พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ขอเลื่อนการจะส่งหนึ่งวันเพราะเมื่อวานมันต้นไม้มันมันขึ้นไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องเลื่อนมาเป็นวันนี้นะคะหนึ่งวันลูกค้าที่อ่าออเดอร์เอาไว้อ่าถ้าล่าช้าไป หนึ่งถึงสอง วันต้องขออภัยด้วยนะคะ เราจะรีบจัดส่งให้ด่วนเลย ต้นไม้ต้องถึงที่หมายอย่างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกต้นนะคะอ่าลูกค้าที่ออเดอร์เอาไว้ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ร้านเราอยู่ตรงนี้นะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะจำหน่ายพันไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ ต้นไม้เรามีเยอะแยะหลายสายพันธุ์นะคะ มีเยอะแยะเลยอ่าร้านอยู่ตรงนี้นะคะ ร้านอยู่ตรงนี้เลยไม่ได้ไกลเลยนะคะ มาที่อำเภอมาบตาขุนก็เจอแล้วนะคะ ร้านของเราอยู่ติดถนนเส้นหลักเลยนะคะลูกค้าที่สนใจมาคัดหน้าร้านก็เชิญได้เลย ร้านเกษตรยุคใหม่ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามาออเดอร์สั่งสินค้านะคะ สั่งต้นไม้สั่งปุ๋ยสั่งอะไรเยอะแยะมากมายของทางร้านของเราก็จะส่งกันทุกๆวันเลยนะคะ จะส่งทุกๆวันเลย ไม่ว่าจะเป็นส่งกล่องเคอรี่หรือว่าส่งแบบหมอกล่องไปรษณีย์หรือว่าจะส่งรถกระบะหรือว่ารถหกล้อสิบล้อนะคะ จะส่งกันทุกๆวันนะคะอ่าตามออเดอร์ที่สั่งมาก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ วันวันไหนเรามีจัดชุดโปรดาวก็จะลงไปนะคะว่าอ่าจัดชุดโปรลูกค้าที่ดูแล้วชอบก็สามารถแจ้งทางไลน์นะคะได้เลย ถ้าเป็นชุดโปรให้รีบเลยนะคะ ดูคลิปแล้วชอบเข้ามาอ่ารีบสั่งซื้อแล้วก็อ่าส่งสลิปที่ชื่อที่อยู่เข้ามาได้เลยนะคะ เราก็จะได้รับออเดอร์รีบจัดส่งทันทีนะคะ ชุดโปรถ้าช้าหมดนะคะ เพราะว่าพอลงไปปุ๊บเนี่ยจะมีลูกค้าที่เขาอ่าที่เขาเข้ามาออเดอร์นะคะ ส่วนมากเป็นลูกค้าประจำเยอะมากเลยนะคะ ของทางร้านเกษตรยุคใหม่แต่ขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะที่อ่าเป็นลูกค้าเรามาตลอดเลยหกปีเจ็ดปีบางคนปลูกทุเรียนได้กินแล้วบางคนเป็นลูกค้ามาตั้งแต่ดั้งเดิมเลย ตั้งแต่เราไม่ได้ขายออนไลน์นะคะยี่สิบกว่าปีโค่นไปแล้วมาปลูกใหม่อีกนะคะ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจริงๆนะคะ ที่ใช้บริการร้านเกษตรยุคใหม่มาตลอดเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ก็เข้ามาทางไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวให้น้องแอดมินเขาวาง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรไว้หน้าคลิปเหมือนเดิมทุกๆคลิปเลยนะคะ ส่วนรายละเอียดต่างๆต้นไม้ วันนี้ก็ไม่ได้ระบุไซส์ก็คือมารีวิวให้ดู ลูกค้าที่สนใจสอบถามได้นะคะ สอบถามเข้ามาทางไลน์ได้สนใจสายพันธุ์อะไรเรามีเยอะแยะมากมายหลายไซส์หลายสายพันธุ์ให้เลือกเลยนะคะ ถ้าแจ้งตรงนี้ก็แจ้งไม่หมดเลยเพราะต้นไม้ของเรามีเยอะมากเลยนะคะ แจ้งกันตรงนี้ก็จะแจ้งไม่หมดต้นไม้มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ สนใจสายพันธุ์อะไรก็เอาเป็นว่าลูกค้า ถ้าเข้ามาสอบถามหรือว่าโทรเข้ามาหาดาวเลยก็ได้นะคะ เบอร์ตรงเข้ามาสอบถามดาวว่ามีไหมมีไหมราคาเท่าไหร่อะไรแบบนี้เราก็จะส่งรายละเอียดให้กับลูกค้าได้เลยนะคะ ถ้าจะให้บอกว่าสายพันธุ์นั้นราคาเท่าไหร่เท่าไหร่มันจะเยอะมากหลายสายพันธุ์มันก็จะแจ้งไม่หมดนะคะ สนใจยังไงก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ต้องการสายพันธุ์อะไรก็สอบถามเข้ามาได้ โทรหรือว่าอ่าโทรหรือว่าทักเข้ามาได้นะคะ โทรหรือว่า add ไลน์แล้วก็สอบถามมาทางไลน์ได้เลยนะคะ เราก็มีบริการจัดส่งให้ลูกค้าทุกพื้นที่เลยนะคะ ทุกพื้นที่เลย สินค้าทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นะคะ แจ้งกันก่อนเลยอีกทุกๆคลิป เราไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ไม่มีบริการเก็บปลายทาง จะส่งทุกวันนะคะ ไม่มีเวลาเช็คยอดว่าลูกค้าโอนหรือยังอะไรแบบนี้นะคะ และที่สำคัญก็คืออาจจะส่งทุกวันนะคะ แล้วต้นไม้มันถึงล่าช้าด้วยนะคะ ถ้าเก็บปลายทางอ่าสมมติว่าส่งไป อ่าส่ง ส่งสมมติว่าเราส่งไปอ่า ภาค ภาคกลางอะไรแบบนี้นะคะภาคเหนืออีสานมันต้องเข้าศูนย์คัดแยกก่อนทีนี้ มันจะทำให้การส่งต้นไม้ล่าช้านะคะทำให้การส่งต้นไม้ล่าช้านะคะอ่าเดี๋ยวต้นไม้ก็จะเหี่ยวหรือว่าจะเสียหายได้นะคะ ทีนี้เราก็เลยไม่มีบริการเก็บปลายทาง ส่งไปปุ๊บก็จะได้รับของทันทีเลยนะคะ ส่งไปไม่เกินสองวันนะคะ ทั่วไทยเลยนะคะได้รับของรวดเร็วด้วยนะคะ ลูกค้าสนใจก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ